วันนี้ หกโมงเย็นไทยค่ะ มารับชมสี่สาว BLACKPINK แสดงใน stage ของ Music Station Summer เอฟ อี เอส กันค่ะ เดี๋ยวลิงก์รับชมแบบสดเนี่ย แอดมินจะแปะไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะ ตรงคอมเมนต์แรกบนสุดนะคะ ส่วนนี้เป็นตัวอย่างน้ำจิ้มน้ำจิ้มเพียง สอง วินาทีเท่านั้น เพื่อให้เหล่า Blink คือมารวมตัวกันค่ะ พร้อมกับฟังเพลง Love Sick Girl ในเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นครั้งแรก แล้วก็ใดๆเนี่ยแอดมินต้องบอกเลยว่าสี่สาวแต่ละคนวันนี้คาวาอี้สุดๆเลยนะ แม้ภาพจะยังไม่ชัดนะคะ แต่ความน่ารักก็คือทะลุจอออกมาเลย พร้อมรอให้เหล่า Blink คืออย่างพวกเราไปรับชมกันแล้ว โดยเฉพาะน้อง LISA นะคะ แม่ใส่หมวกมาในลุคสาวญี่ปุ่นแบบสุดๆ จริงๆวันนี้ วาย จี เขากะตีตลาด Japan กันเลยทีเดียวนะคะเนี่ย อ่ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงค่ะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด คิวของสี่สาวจะมาประมาณ หกโมงเย็นนี้นะ ตามเวลาประเทศไทยค่ะ เพราะฉะนั้นเหล่า Blink ทุกคนสามารถคลิกลิงก์ตรงคอมเมนต์บนสุด เพื่อไปดูสี่สาว BLACKPINK กันได้เลยนะคะ